ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไรครับ ระหว่างรถเก๋งหนึ่งคันกับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันในราคาเท่ากันผ่อนเท่ากัน ถ้าเป็นผมผมเลือกรถคันนี้แน่นอน เพราะอะไรเดี๋ยวเราติดตามชมคลิปกันให้จบครับ สวัสดีครับกับพวกผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับเห็นหน้าผมก็ต้องรู้นะครับว่าผมต้องมีรถสวยๆรถดีๆ มานำเสนอกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมและวันนี้นะครับผมเอาใจสาวกคนที่อยากได้รถเล็กๆนะครับราคาประหยัดและที่สำคัญประหยัดน้ำมันทนๆปีใหม่ๆน้อยๆมาเนี่ยผมบอกเลยมีคันนี้แนะนำแน่นอนแต่ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าท่านสนใจโทรหาผมได้เลย ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า เอาล่ะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาต present เลยแล้วกันคันนี้นะครับเป็นรถ Mitsubishi Attrage นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับความพิเศษของรถรุ่นนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นรถที่สวยมากๆนะมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นปี สองพันสิบแปด ย้ำนะปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับออปชั่นได้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้งานเพียงพอมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอกไฟหน้านะครับที่ส่องสว่างมากๆและมาพร้อมกับขุมพลังที่เป็นหัวใจสำคัญของเขาเลยนะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับคันนี้ นี่เห็นไหมครับผมทุกอย่างเดิมๆนะคานหน้าเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆย้ำว่าสวยมากๆเลยนะครับ ท่านสังเกตดีๆนะครับคันไหนที่ผมย้ำว่าสวยมากๆคันนั้นอยู่ไม่นานจริงๆนะครับหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมเครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบของมิซูเนี่ยบอกเลยว่าทำงานดีมากนะและที่สำคัญคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับผมย้ำเกียร์ธรรมดาทนมากๆตัวล้อนะครับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดาคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะครับแต่มีความแข็งแรงนะทนทานสามารถไปรับเกรดเพิ่มเติมได้นะครับผมสวยนะจริงๆสวยเลย ภายใน บอกเลยว่าคันนี้ไม่เป็นรองใครเลยนะครับถ้าท่านสามารถขับเกียร์ธรรมดาได้ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะหนึ่งราคาถูกสองสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสาม คันนี้บอกเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์แน่นอนนะครับซื้อรถกับผมนะครับการันตีให้เลยด้านหลังก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเช่นกันนะครับผมสภาพตามการใช้งานอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่บอกเลยว่าคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะและยิ่งเป็นสีดำนะครับสภาพสีนี่ฉ่ำจริงๆคันนี้นะครับผมราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทท่านก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอามอไซค์ในเรทราคาประมาณนี้กับ รถเก๋งอีโคคาร์แบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเราสามารถใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรทุกสัมภาระหรือเดินทางต่างจังหวัดนะครับจะไปส่งลูกหรืออะไรก็ได้และที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยณตอนนี้ผมบอกว่าต้องมองที่ความปลอดภัยเป็นหลักอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อนะครับเม็ดอาร์คมาร์ค คิว ซี ด้านหลังทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับลายน้ำต่างๆเห็นชัดเจนนะครับซีลยางแนวหัวน็อตไม่มีขยับ นี่เป็นไงเสียงเดิมโรงงานนะครับหัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมนี่มาดูในส่วนของ ยางอะไหล่กันบ้าง เป็นอีโคคาร์ที่ยังมียางอะไหล่นะครับ หลายๆค่ายหลายๆเจ้าแบรนด์ตลาดนี้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชุดซ่อมยางให้แล้วนะ แต่คันนี้ได้มานะครับผมเป็นรุ่น Mitsubishi Attrage ย้ำนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านได้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ที่ทนมากๆ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันสุดๆ นะครับผม ถ้าเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆนะ อย่างน้อยก็ความปลอดภัยไม่ร้อนไม่เปียกนะครับ และยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้และสภาวะแบบนี้นะครับ แบบรถที่เป็นอีโคคาร์ราคาประหยัดเหมาะสมกับการใช้งานมากๆเลย ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ โทรหาผมได้เลย ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า หรือแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Deeper and deeper and deeper.